ครับวันนี้พามาชมรถเข้าใหม่นะบอกเลยคันนี้นะการันตีเกรด A มากพี่เพราะว่าสวยมากๆนะมาแบบไร้ที่ตินะไม่มีเก็บสีพี่นี่ครับ Toyota Corolla Altis ครับผมตัวนี้เป็นตัว 1.6 G ครับนะเป็นตัวท็อปของเครื่อง 1.6 ครับพี่ปี 2018 ครับนะมาแบบสภาพอย่างเนียบครับสีขาวแบบ ยิ่งจอดตากแดดนะพี่นะดูสว่างไสวมากเลยอะดูรอบคันกันเลยครับคันนี้บอกเลยว่า เนียบนะล้อแม็กครับอัลลอยนะให้มาจากศูนย์พี่นะ นี่ครับสัญลักษณ์ Corolla Altis 1.6 นะดีไซน์โฉมนี้บอกเลยว่าโคตรสวยพี่นะ โฉบเฉี่ยวอ่ะดูภายในข้างหน่อยครับด้านหลังครับน้องกิ๊ฟนะนี่เลย ภายในดีไซน์เป็นเบาะหนังสีเบจพี่นะเป็นดำตัดกับเบจนะดูประตูสักหน่อยครับประตูได้เป็นสีดำหนังดำนะเข้าไปข้างในเป็นเบาะหนังสีเบจเบาะยังสภาพเดิมๆพี่นะไม่โทรมไม่เปื้อนนะต้องบอกว่าใหม่มากอ่ะดูด้านหน้าตรงนี้ครับ นี่เลยนะ สภาพบอกได้เลยว่าคันนี้ใหม่มากๆนะครับผมและยิ่งสีเบจตัดกับสีดำเนี่ยให้ความรู้สึกว่าหรูหราพรีเมียมครับผมนะเกียร์ออโต้แบบ CVT ครับผมพวงมาลัยนะ multifunction ครับอ่ะเดี๋ยวอ้อมไปดูเลขไมล์สักหน่อยครับฝั่งนู้นเลขไมล์เท่าไหร่ หน้าปัดก็หรูหราพรีเมียมพี่เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 155,000 กิโลครับก็เฉลี่ยปีนี้ปี 2022 รถปี 18 4 ปีวิ่งไป 150,000 เฉลี่ยปีละประมาณ 30,000 กว่าโลนิดๆพี่นะไปดูห้องเครื่องกันครับว่าห้องเครื่องคันนี้สวยขนาดไหนไปกันเลยครับ มา ดูที่ห้องเครื่องครับ นี่รถยังไม่ได้ล้างนะพี่นะ ยังเนียบขนาดนี้ นะห้องเครื่องเดิมๆพี่นะโดนน็อตฝากระโปรงครับน้องกิฟน็อตไม่เคยขันพี่นะ น็อตเดิมนี่ครับหมุดเดิมทุกอย่างเดิมหมดรถคันนี้ผมการันตีเลยว่าเดิมๆครับนะจากศูนย์จากโรงงานครับออกห้างป้ายแดงพี่คันนี้ขายอยู่ที่ 879,000 บาทครับวันนี้รถวิ่งไปแล้ว4 ปีนะผมเอามาจัดโปรโมชั่นขายในราคา 579,000 บาทราคาถูกลงไป 300,000 พี่นะสนใจครับติดต่อผมได้ที่เบอร์ 094 916 4764 ครับออกรถกับผมไม่ต้องดาวคันนี้ผ่อนเท่าไหร่ผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับผมรีบเลยครับผมมีคันเดียวพี่โคตรสวยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ